สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาแล้วนะครับ หลายคนถามผมเข้ามาว่าสรุปแล้วนะครับ เงินเยียวยาเกษตรกรที่จะจ่ายรอบที่สองเนี่ยจะเข้าวันไหนครับ หลังจากคนที่ได้เงินเยียวยาเกษตรกรรอบแรกแล้วนะครับ ก็รอนะครับรอบที่สองว่าเงินจะเข้าวันไหน วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ ให้กับหลายๆคนที่ถามเข้ามานะครับผมซึ่งรอบที่สองมีการกำหนดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายคนนะครับไปสอบถามที่ธกสนะครับว่าเอ้ยสรุปแล้วเงินจะเข้าวันไหนนะครับ มาฟังทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับมีการเตรียมเงินโอนเงินนะครับ เยียวยาเกษตรกรนะครับในเดือนที่สองนะครับจำนวน ห้าพัน บาทนะครับ เดือนแรกได้ไปแล้วนะครับ ห้าพัน เดือนที่สองก็จะได้อีก ห้าพัน แล้วก็เดือนที่สามก็จะได้อีก ห้าพัน รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเดือนที่สองนี้มีกำหนดจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ เกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินในเดือนแรกไปแล้วนะครับ ทางธกสนะครับก็จะตรวจสอบและก็ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีของท่านนะครับ ให้เกษตรกรโดยตรงนะครับ ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งจะทำการโอนต่อเนื่อง โอนทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ โอนทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ หนึ่ง ล้านรายนะครับ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ท่านไปเช็คข้อมูลได้เลยนะครับ เอา book bank เอา เอ ที เอ็ม ไปเช็คที่ตู้เลยนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับ เริ่มโอนวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ใครที่ไปเช็ควันที่ สิบห้า แล้วไม่ได้รับเงินไม่ต้องตกใจครับ ท่านยังได้รับเงินแต่ว่าเวลาการโอนเงินของท่านอาจจะไม่ใช่วันที่ สิบห้า อาจจะเป็นวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ก็ได้นะครับ ท่านก็ไปเช็คเลยในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ใครที่ได้รับเงินรอบแรกแล้ว รอบที่สองก็สามารถไปเช็คเงินได้เลยนะครับ หรือไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม หรือเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ กำหนดจ่ายรอบที่สอง เยียวยาเกษตรกรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่ไปค้นหาและไปนำมานำเสนอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ